ตอนนี้ก็ 6:41 แล้วนะครับ เดี๋ยว ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วกลับมาเก็บของ เดี๋ยวเอาแผ่นรองนอนไปคืนนะ แล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็เดินลงเลย ไป มื้อเช้าก่อนลงภู 60 บาท ไป เต็นท์โซนวังกวางหรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกโซนอะไร ก่อนกลับเดี๋ยวมาถามราคาจักรยานนะครับ ไม่ได้ถามนานแล้ว มาอัปเดตราคานิดนึง ราคาเช่าจักรยานนะครับ 60 บาทก็คือ 2 ชั่วโมง แต่ผมไม่รู้ว่า 2 ชั่วโมงนั้นเป็นรถแบบเสือภูเขาหรือว่าเป็นรถ แฟลตไบค์ล้อโตนะครับ ส่วนราคาของเช่าทั้งวันนะครับ ใช้บริการได้ตั้งแต่ 8:30 น.นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 360 บาทนะครับสำหรับเสือภูเขาธรรมดา ครับ รถแต่ไม่เกียร์นะ แล้วก็จักรยานแฟลตไบค์ล้อโต ก็จะอยู่ที่ 410 บาท อันนี้เป็นราคาเช่าทั้งวันนะครับ ตรงไหนป้ายบอก เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะออกจาก ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ จะเดินไปหลังแป จุดที่จะเดินลงเขานะ ถึงหลังแปแล้วครับ ตอนนี้ก็ เวลา 9:03 น.นะฮะ นั่งพักก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะครับ เดี๋ยว รีวิวตอนเดินลงก็คงจะไม่ทำแล้วเนาะ ไปเจอกันอีกทีก็ ตรงทางเข้าเลยแล้วกัน ไปลง เรามาดูห้องน้ำตรง ซำแฮกกัน เป็นตู้แบบนี้นะฮะ ผู้หญิงผู้ชาย นี่ โอเคนะ ผมว่าโอเค กลับมาถึงซำแฮกก็ใส่ข้าวผัดก่อนเลยฮะ ไม่ไหวจะเที่ยงแล้ว ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่ง ตอนนี้เราก็ลงมาถึงตรง ทางขึ้นแล้วนะครับ
นะคะเขียนชื่อลงเขียนคนเดียวก็ได้นะคะ
อ๋อเขินชื่อลง ครับ
เขียนตัวแทนหนึ่งคน
ไป อาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปขึ้นรถขึ้นสองแถวไปร้านเจ๊กิม เดี๋ยวสำหรับใครที่ ฝากหาบนะครับ ก็ ต้องดูด้วยว่า ปริมาณคนลงเยอะไหมนะครับ บางทีถ้ามันเยอะ กว่าคิวของจะมาถึงอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงสำหรับคนที่ นั่งรถประจำทางมานะครับ ผมว่า เที่ยวรถที่ออกจากเลยประมาณบ่าย 3น่าจะพอดี จะมาถึงแถวผานกเขาประมาณ4 โมง กว่า อาบน้ำเสร็จแล้วจัด น้ำไปขวดหนึ่ง10 บาท แต่ก็ดีนะครับข้างล่าง10 บาทข้างบน30ได้3 ขวดเลย เดี๋ยวไปขึ้นรถสองแถวกัน ผมจองตั๋วรถเข้ากรุงเทพไว้ตอน1 ทุ่มนะครับ ออกจากเลย ถึงร้านเจ๊กิมก็ประมาณ2 ทุ่ม อันนี้คือเผื่อเวลานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็อุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน ก็เลยเผื่อไว้เลย ไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> รอนานเกินไปหรือเปล่ารถเข้ากรุงเทพ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ อะไรครับ
แก่นเมืองเลยค่ะนกเขา
อ๋อผานกเขาครับ
นั่งรอเพื่อนกันนะ
ครับ โอ้ย แอมได้ตั๋วแล้วนะครับ รถ ไปโคราช ลงไหนนะ
ลงภูเขียว
ลงภูเขียว รถอะไรวะ รถนครชัยขนส่ง รถเชียงคานโคราชป.1 100 เดียว สำหรับใครจะไปชัยภูมินะครับ ภูเขียว ตอนนี้บ่าย 3:30นะครับ จำเป็นต้องจัดคอมโบเซตตัวนี้ ค่าเสียหายอยู่ที่เท่าไหร่วะ 55 บาท เนี่ย เดี๋ยวเอา ไปออกตั๋วก่อนนะครับ นี่นะครับตั๋วของผมรถจะมาถึง สองทุ่มยี่สิบห้า นาที VIP 32 ที่นั่ง ที่นั่ง A4 บอร์ดเดียวนี่หว่า เจอกัน ครับ
อันนี้ 90ครับผม
ใช่
อันนี้353ห่อร้อยครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
50
50
140
140ครับ ครบไหมครับ ซื้อของฝากไป140 บาทครับ สรุปงบที่ใช้ไปนะครับ จากเงิน 2,000 บาท 2 คืน 3 วันที่ภูกระดึงนะครับ 2,000 เหลืออยู่ 370 ไม่รวมค่าตั๋วนะครับ เดี๋ยวออกไปรอรถข้างนอกนะครับ เจ้าหน้าที่เขามาแจ้งแล้ว
สองทุ่ม 25นะครับ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ทั่วคำชวน
ไม่ใช่ครับ
โอเคค่ะ
สี่บนน้อง